ครับ
แล้วอีกคดีหนึ่งครับที่มืดมนอีกอันหนึ่ง
ครับคดียุบก้าวไกลครับ
ก้าวไกล นะ
วันที่3กรกฎาคมที่เพิ่งผ่านมานะครับศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่าเพื่อประโยชน์แห่งการพิจารณาคดีเนี่ยให้รอฟังผลการตรวจพยานหลักฐานซึ่งศาลนัดไว้ก่อนแล้วนะครับวันที่9 กรกฎาคม
ครับ วัน อังคารนี้
ใช่ครับ
นะจะมีการตรวจพยานเอกสารทั้งหมดของสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งก็คือก้าวไกลอีกฝ่ายหนึ่งกกต.
ทั้งสองฝ่ายครับ ครับ กกต.
ผู้ร้องนะครับว่าไปตรวจกันแล้วก็จะเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเพื่อประกอบว่ามันต้องไต่สวนไหม
ครับ ไปพิจารณาครั้งต่อไป
วันที่ 18
วันพุธที่ 17 กรกฎาคมครับ
17 นะ ทีนี้มันมี2แนวทางในการพิจารณาวันที่17เนี่ยพี่ก๊อฟ
ครับ ครับ
อันนี้นะแนวทางแรกเนี่ยถ้าตรวจพยานบุคคลเอกสารแล้วบอกว่าต้องเปิดไต่สวนอันนี้แนวทางหนึ่งนะ
ครับ
แนวทางที่2เนี่ยนะครับก็อาจจะบอกว่าตรวจพยานเอกสารและบุคคลแล้วเนี่ย พร้อมจะวินิจฉัย
เป็นไปได้ทั้งสองอย่าง
แต่ว่าถ้าพร้อมวินิจฉัยแปลว่าการวินิจฉัยถ้าสมมติขอดีนายกพร้อมคดีก้าวไกลพร้อมเนี่ยการวินิจฉัยนายกเกิดขึ้นก่อนถูกไหม
ครับ ใช่ครับเกิดขึ้นก่อน
แต่ถ้าเปิดศาลไต่สวนยิ่งนานเลย
ยาวเลยอันนี้ครับ
นะ ในกรณีที่หนึ่งเนี่ยครับการวินิจฉัยจะเกิดขึ้นคือกรณีที่แบบว่ามีการไต่สวนเนี่ยนะ
ครับ
การก็เกิดขึ้นปลายสิงหาหรือต้นกันยาเลย
ครับ
นะ
เพราะว่าจะต้องมีการนัดไต่สวนอีกประมาณครั้งสองครั้งนะครับ
โดยส่วนใหญ่ประมาณ2ครั้ง
ครับ
นะครับ กรณีที่2ทางที่เกิดขึ้นเนี่ยครับถ้าสมมุติว่าวันที่17ยุติการพิจารณาแล้วเนี่ย
ครับ
การวินิจฉัยจะเกิดขึ้น
เร็วที่สุด
เร็วที่สุดเนี่ย
ต้นสิงหา
ต้นสิงหาเพราะว่าต้องบวกไป16วันอย่างที่ผมบอกนะฮะ
นะครับ ใช่ครับใช่ครับ
ก็ไปตกเอาวันที่2หรือ3 สิงหานะครับ
ใช่ครับ ครับ
3สิงหาดันเป็นวันเสาร์อาทิตย์อีกก็ต้องไปนู่นนะ5หรือ6 นะหรือ7 อาจจะไปใช้วันละพีก็ได้นะวันที่7สิงหา
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ <laughs> ครับ
นะครับวันเสียงปืนแตก
ครับ
ไม่รู้พรรคจะแตกหรือเปล่านะครับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับออกมาแถลงเรื่องของการแนวทางการต่อสู้ซึ่งตอนนี้บู๊ไปที่กกต.
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะตอนนั้นเขาบอกว่าไงซัดกกต.ใหญ่เลย
ใช่ครับ ครับผมก็คือตอนนี้เขาไปเล่นเรื่องการข้ามขั้นตอนของกกต.คือเหมือนกับว่าไม่ได้เรียกให้ทางนี้ส่งข้อชี้แจงก่อน
ครับ สองมาตรฐานเขาบอกสองมาตรฐาน
บอกว่า ใช่ฮะ ความผิดเพียงเล็กน้อยศาลยังยกคำร้องดังนั้นกรณีของพรรคก้าวไกลที่กกต.ข้ามขั้นตอนปิดโอกาสชี้แจงเป็นความผิดพลาดที่มากกว่ายิ่งต้องควรยกคำร้องครับ
ครับ แล้วเขายกตัวอย่างประชาธิปัตย์ยังไปชี้แจงได้ทำไมเขาไม่ชี้แจงไปฟังเสียงคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์กันหน่อยครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับ ครับ
โอกาสในการชี้แจงโอกาสในการแสดงหลักฐานนั้นเป็นโอกาสอันสำคัญของผมและพรรคก้าวไกลในการต่อสู้ในชั้นกกต.นะครับในเมื่อทำผิด ขั้นตอนมาแล้วนะครับไม่สามารถที่จะมาแก้ไขได้ในชั้นศาลผมยังเชื่อมั่นนะครับว่าถ้าเกิดผมได้มีถ้ากกต.เปิดประตูให้ผมได้เข้าไปพูดคุยกับกกต.รับทราบข้อกล่าวหาและอธิบายเนี่ยผมคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จะยกคำร้องตั้งแต่ชั้นกกต.
อันนี้เป็น
ตอนนี้ชัดเจนว่าตอนนี้เพื่อที่จะต้อง
ใช่ครับ พุ่งเป้า
ดับความชอบธรรมของกกต.
ครับ
เพื่อให้ศาลยกคำร้อง
อืมครับ
นะฮะอันนี้เหตุผลมีอันเดียว
ครับ
ทีนี้กกต.ต้องออกมาตอบโต้สิเพราะไม่ได้ว่ากกต.ขนาดนี้
ใช่ครับ ฮะกกต.เขาตอบอย่างนี้ครับคุณปกรณ์มหันนบนะฮะเป็นกรรมการกกต.เนี่ยบอกว่าเรื่องนี้กกต.เนี่ยจำเป็นต้องยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาเพราะว่า มันมีผลผูกพันกับคดีเก่าคือคดีล้มล้างการปกครอง
ครับ ครับ
ถ้าไม่ส่งเลยเนี่ยกลายเป็นความผิดตามกฎหมายของกกต.เอง
157
ใช่ครับแล้วก็บอกว่าการยื่นให้ยุบพรรคเนี่ยเป็นไปตามมาตรา 92 ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง
ครับ
ใช้คำว่ามีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่า
ซึ่งตอนนี้เนี่ยกกต.ไม่มีสิทธิ์เชื่อไม่เชื่อกกต.มองงั้นนะเพราะว่าศาลบอกแล้วว่าคุณมีพฤติการในการล้มล้างการปกครอง
ครับ ครับครับ ครับ ล้มล้างการปกครอง มันก็ไปเข้าพอดี
คำวินิจฉัยของศาลมันผูกพันไม่ใช่เฉพาะกกต.ผูกพันทุกองค์กร
ครับ ครับอืม
เขาถึงกกต.บอกว่าเฮ้ยผูกพันฉันด้วยนี่หว่า
ครับ
พอผูกพันฉันด้วยฉันไม่ทำเนี่ย
อ่า
คนร้อง157 อันนี้ก็ต้องเข้าใจกกต.เขากกต.ก็บอกว่าเฮ้ยไม่เอาแล้วเพราะฉะนั้นถ้าทำทักชี้ชักช้าเนี่ยคนไปร้องว่ากกต.ผิดกกต.ส่งไปเลย
ครับ ครับ ก็ส่งให้พิจารณายุบไปเลย
ในเมื่อ ศาลรัฐธรรมนูญนะเหมือนก็บอกว่าถ้ามันมีเรื่องที่ร้องไปปปช.เนี่ยเมื่อศาลวินิจฉัยแล้วเนี่ย
นะครับ ครับ อืม
หลายคดีปปช.ยังช้าอยู่คนจะไปร้องปปช.
ครับ
ได้นะเรื่องของคุณศักดิ์สยามใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
นะ
ทีนี้ทางคุณพิธาเนี่ยไปยกตัวอย่างประชาธิปัตย์แต่กกต.เขายกตัวอย่างไทยรักษาชาตินะไม่มีไต่สวนเหมือนกัน
ครับ เขาก็
นะฮะ
ไปเร็วเหมือนกันนะครับขณะที่
ครับ
พรรคก้าวไกลอีกคนไม่ใช่พรรคก้าวไกลคณะก้าวหน้า
เป็นคณะครับ
นะแต่ว่าเป็นปรมาจารย์ด้านกฎหมายของก้าวไกลด้วยนะ
ใช่ครับ
คุณปิยบุตรแสงกนกกุลว่าไงครับ
ครับบอกว่าพรรคน่าจะเคยมีประสบการณ์ในกรณียุบพรรคอนาคตใหม่มาแล้วครั้งหนึ่งคงสู้เต็มที่ในทางการเมือง
ครับ
ไม่ว่าจะถูกยุบหรือไม่ถูกยุบก็คงเตรียมไว้อย่างเต็มที่ก็คือพร้อมลุย
ครับแต่การต่อสู้เรื่องของการยุบหรือไม่ยุบพรรคเนี่ย
นะครับ ครับ
มันทำให้พรรคก้าวไกลก้าวไม่ค่อยออก
ใช่ครับ
นะก้าวไม่ค่อยออกเนื่องจากว่า ต้องบอกว่าอันเนี้ยติดหล่มเรื่องยุบพรรคเลย
ครับคือกลายเป็นว่ายิ่งช้ายิ่งไม่ดีใช่ไหมฮะ
ใช่เพราะ
<laughs> ยิ่งช้ายิ่งไม่ดี
คือติดหล่มเรื่องยุบพรรคเนี่ยต้องแบบว่าเฮ้ยต้องสู้คดีหรือเตรียมพรรคใหม่ไว้
ครับ อืมอืม
เอาไงดี
ครับมันไม่ชัดเจนใช่ครับ
ไม่ชัดเจน คืออะไรที่คลุมเครือไม่ชัดเจนที่มัวมัวอย่างที่ผมบอกว่ามันมืดมนเนี่ย
มัน ครับ ครับ ครับ
มันทำให้ก้าวไม่ค่อยออกอ่ะ
อืม
แม้กระทั่งพรรคก้าวไกลเองนะครับแล้วก็พอก้าวไม่ค่อยออกยังจดจดจ้องจ้องต่อสู้คดี
ครับ อืม
ทำหน้าที่ฝ่ายค้านได้เต็มที่ไหม
ก็ไม่เต็มที่ก็เลยไม่มีสมาธิตรวจสอบรัฐบาล
นั่นนะฮะ
อ่ะซึ่งอันนี้ก็เสียงวิจารณ์เยอะเหมือนกันนะฮะ
การ เสียงวิจารณ์เยอะเพราะว่าจริงๆเนี่ยคนเรามันแบ่งสมาธิไปบอกสู้เพื่อความอยู่รอดและไป
ครับ
แซะคนอื่นหรือตรวจสอบคนอื่นมันก็ลำบากนะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
มันไม่มีอารมณ์หรือว่าอะไรแรงที่จะไปทำเรื่องใดเรื่องหนึ่งเต็มที่
ครับแล้วก็ต้องยอมรับว่าคนในพรรคเขาเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่อาจจะประสบการณ์การเมืองน้อยด้วยก็คือทุกคนก็ยังมีหวังอยู่
ครับ ก็ตอนนี้ไปออกเวลาไปสัมภาษณ์หรือว่าไปอะไรเงี้ยอาจจะบอกเรื่องอื่นนะแต่นักข่าวจะถามว่าเตรียมเรื่องยุบพรรคไว้ยังไง
มีหวังอยู่ว่าจะรอด ครับ ใช่
มีคนใหม่ไหม
ครับอืม
รุ่น3เป็นยังไง
ครับ
ต้องตอบอย่างเงี้ยหรือเตรียมสร้างพรรคใหม่ไว้ไหม
ครับ อ่านั่นนะฮะ
นอกจากแค่นักข่าวนะไปหาเสียงด้อมส้มว่าไง
ก็ต้องถาม
ถาม
ใช่ไหมครับมันก็เลยเสียสมาธิไปแล้วก็หาเสียงได้ไม่เต็มที่เพราะว่าอ้าวคนก็อยากรู้ว่าพรรคใหม่ชื่ออะไรเรามันก็ยังบอกไม่ได้
แล้วจะเอาใครมาแทนโอปโป้ออปป้าอย่างคุณพิธาดีล่ะ
อ่า โอ้ ใช่ครับ
ใครที่จะมามีคะแนนเสียงนิยมดีเท่าคุณพิธา
อืมอืมหายากนะฮะ
หายาก
ครับ
อันนี้ต้องยอมรับหายากนะครับต้อง
ครับ
ยอมรับกันจริงๆทีนี้เนี่ยคนก็ต้องถาม
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ธรรมดาเพราะว่าข่าวมาขนาดนี้แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีหลายคนบอกนะคนที่ขนาดคนรักก้าวไกลเนี่ย
อืม ครับ
บอกว่า 95% ถูกยุบ
ใช่ครับ
คนไม่รักบอกว่า 99.99 ถูกยุบ
ครับ
อ่ะพี่ก๊อฟเป็นอย่างนี้ไหม
เป็นอย่างนี้ครับแล้วพอถูกยุบแล้วเนี่ยคนที่โดนกระทบมากที่สุดก็คือคุณพิธา
ครับ
นะครับเพราะเป็นหัวหน้าพรรคในยุคนั้นนะครับ
แล้วก็ต้องถูกตัดสินด้วยถ้าถูกยุบเนี่ยนะครับจะไปบอกว่าลงโทษสถานเบาไม่ตัดสิทธิ์ไม่ได้เพราะมาตรฐานของศาลมาแต่ศาลเนี่ยจะบอกตัดสิทธิ์5
ใช่ครับ มันไม่ได้ครับ
ปี 10 ปีหรือ 20 ปีไม่มีกำหนดนะ
ใช่ครับ
ไม่มีกำหนดนะครับแล้วแต่ศาลความรุนแรงที่ศาลพิจารณา
ครับ ครับ
ทีนี้ทั้งประเด็นนายกรัฐมนตรีและประเด็นของคุณพิธากับพรรคก้าวไกลเนี่ยชะตากรรมมันอยู่ในมือ9คนนี้
ใช่ครับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญชุดปัจจุบันนะครับ
ครับ มีใครบ้างครับ
เราไปดูนะครับประธานก็เป็นอาจารย์นครินทร์เมฆไตรรัตน์ครับเป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญคนปัจจุบันนะครับแล้วก็ที่เหลือก็เนี่ยนะตามชื่อนี้นะท่านปัญญาอุชาชนนะครับท่านจีรนิติหวานนท์ท่านสุเมธรอยกุลเจริญท่านอุดมสิทธิวิรัตธรรมนะครับ
ครับ มันแตกต่างกันนิดเดียวผมบอกให้คดีของนายกเนี่ยรับ
ครับ
63 ไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่ 54 นะครับคะแนน
54 ครับ
มติของการ พิจารณายุบพรรคก้าวไกลรับ 90 เลยนะ
90เลยใช่ครับ
รับ 90 เลยนะ
แล้วก็ตอนคดีล้มล้างการปกครองก็90 นะครับ
90 นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยเห็นอนาคตยากนะ
ครับ